มาเด้อพี่น้องครับมื้อนี้ โอ้ยได้ตำปูจืดของร้านโคตรแซ่บสั่งจากร้านโคตรแซ่บมาพี่น้องครับป๊าดพี่น้อง เออปะเนี่ย พวกเนี่ย
โอ้มาตำหลายป๊าดลุง
ป๊าด <laughs> คักๆโหลดละไปพี่น้องไปกินน้ำกันครับผม นี่ โอ้ยพี่น้อง บอกเลยที่เด็ด ผมสั่งมาจากร้านโคตรแซ่บพี่น้องมึงเนี่ย เพื่อนว่าปูจืด แนะนำสำหรับผู้กินตำฮุงพี่น้อง บ่เข้มนะพี่น้องสมซื้อว่าปูจืดด้วย โอ้แซ่บบ่ นะ
ปูจืดยังเนื้อหวาน
แม่น เนื้อหวานพี่น้องมีความแบบไม่เค็ม จืดกับสมจืดอีหลีละกะ กินเข้าไปเนื้อหวานพี่น้องเนื้อมันหวานมันสด
ของลุง หวาน
บดตัวนี่อีหลี
นั่งกินกับหวานหวานอยู่หันล่ะ
<laughs> เนาะ
แต่ยังไม่สิ้นเบิ่ง
เอากินเบิ้งว่านกินเบิ้ง
ขออนุญาตนะคะพี่น้องจ๋า ร้านโคตรแซ่บเขาขายยังไงนี่วะ
กิโลละ200ส่งออนไลน์นะครับ
เธอสั่งมากล่อง
แต่ว่า เพิ่นแบ่งเป็นกล่อง
กล่องละ 100
ละครึ่งโล เด็กไล่นึงนี่แหละครับครึ่งโลเนี่ยกล่องละ100เนี่ยวัน กล่องละ100ครับเต็มหนึ่งเนี่ยอันเนี้ย ซาไปไม่ได้ปูจีล่ะ ลองไม่ได้ปูโอ้ย
เอ้า
อร่อยครับเป็นไง
แซ่บแท้
โอ้ยบ่ได้ตัวนี่ยังวะ
อร่อยเนาะ
อร่อยอ่ะ
มันหวาน
มันอร่อยอ่ะ ปูจืด กูเลยเคยกิน คอมเมนต์ได้เลยพี่น้องเด้อ นี่
ขาปูก็มีเนื้อ ขาปูก็หวาน
มัน
โอ้
ครับปูกับหวานหน่อยแล้ว มีเนื้อพี่น้อง ไม่ได้สนใจเนี่ยทักเข้าไปโหลดในเพจ ร้านโคตรแซ่บยโสธร น้ำจิ้มของเรา
อืม
ขาดไม่ได้ ของตำนี่ ก็จะยำปูนี่หน่อยกินบ้านนุ่งดอก
ครับปูหวาน
ชิมว่า
อู
แซ่บพี่น้อง ผมสั่งคนมา2 กล่อง กล่องเดียวเห็นอันใหญ่อยู่
อืม จะกินก็แซ่บ
ผมคิดสภาพไว้นะว่าสิเข้ม สินัว
ให้เราปวด
ตามน้องเวทน้องเวทบอกว่าปูจืด
อืม กระดอง กินได้ไหม
ท่านผู้ใด บ่สั่งออนไลน์ก็ไปกินที่ร้านก็ได้นี่ไม่ขายเนี่ยตำปูจืด บอกลุงเลยเนาะ
อืม
บางตัวมีไข่บางตัวไม่มีไข่ แล้วแต่
ก็เหมือนตัวเมียตัวผู้เหรอ
กินดิบดขามันเนี่ยนี่จ้า มากินนี่ปูจืดนี่ แซ่บแซ่บ
เอ้า ปูจืดนี่ยังลุงมันคือหวาน ปูหวาน
ปูจืดเกินมาปูจืด
ปูจืดยังมันคือหวานแท้
เอาก็มาปูจืดยังวะ
ลุงได้ยินผิดหรือเปล่า
ไปซื้อมันแหม
ปูหวานแหละลุงไปอ่านมึงไหมลุงไปมึงไหมป่ายนั่นน่ะ
ห่วยเพิ่นนี่ ปูจืดปูจืดอยู่ซื้อไม่กินนี่ว่าปูหวานปูหวานอยู่
เอาเพื่อลุงอ่านผิดแหม
โอ้ย กูยอมแล้วเนี่ย เมื่อปูจืดปูจืดอยู่
พี่น้องคอมเมนต์มาบอกเนี่ยจ้าดิ นี่ปูหวาน มันเป็นปูจืด
ผมเนี่ยพี่น้อง ปูจืดกับปูจืดอยู่
ปูหวาน นี่
เหมือนเลย กินแต่ละมือ
อุ้ย
กินแต่ละมือก็บางจ่ามันง่ายเลยพี่น้อง เมื่อยเลยเนี่ย
อืม
อันนั้นสื่อมากเขาอ่าน ข้าวละปูจืด เพิ่นกินไปเพิ่นว่ามันหวานเพิ่นก็ตั้งชื่อว่าปูหวาน เมื่อยไปกินแล้วลงจาน
คนไม่รู้คือคนไม่ผิดรู้
หาไพ่มัน ก็
อืม
จะเถียงเดียว
แล้วมันก็หวานไหมบ่จืด
นั่น นั่นมันเรื่องสิหวานเลยล่ะ
นะ
หวานมันเนี่ย
เนี่ยจะคล้องมันมาหวาน
เนื้อมันหวานจ้า
เจ้านั่นแกว่าเนื้อหวาน
หมดแล้ว แซ่บแซ่บ
อืม
มันบาปนั่นแหละ <laughs> โอ้พี่น้องเนี่ย กินทุกขั้นดูดไปแล้วกล่องหนึ่ง <laughs> หุ้มคืออยู่ต้นเจ้าของผู้ทางแสบพี่น้องเอ้ย
อุ้ย
พี่น้อง
มองไม่หยัง
ทำไง หักขากูวัดเนี่ย กูบ่ได้หื้อหยังนะกูบ่ได้หื้อย่องนะ หักขากูเต็มนึงเนี่ย
เลยหมดเลย
พูดจ่าแซ่บนะจ๊ะ เบิดเด้เนี่ย เบียร์ได้บ่กินมาเบียร์ นั่งเฮ็ดโอนโลอยู่นี่บ่
อยากอ้วน
ฝนก็เศร้าตกแพงสิมานั่งเฮ็ดคือหึงบ่คือเด้น้องพี่น้องนะ
บูลีเมีย น้ำหนัก102แล้วเลยหน่อย
ต้องซื้อเครื่องน้ำหนักมาไว้
บอกกล้ากินเลยว่าสั่งน้ำหนัก
พี่น้องผมซื้อเครื่องน้ำหนักมาไว้มัน จะกินข้างไหนก็ไปชั่งดูนะน้ำหนักตัวเองนะ มันเบิ่งเอาความจริง
แต่ก่อนบ่หอดลอยอันก็ท่อทางกินนะเพราะว่าลอยแล้วขึ้นลอยเลยโอ้โห102หยุดเลยพรุ่งนี้เราจะออกกำลังกายกันแล้วนะ
แต่ก่อนหนังเบียร์น้ำหนัก80กว่าผมน้ำหนัก70กว่า
เอาฉันน้ำหนัก
บาทเท่านี้
70กว่าเอง
60กว่าที่แรกข่อยก็60กว่าเจ้า70กว่าอะไรมาก80กว่าผม70กว่าย่านเพิ่นได้เลื่อน อันนี้โหก็น้ำดิวแต่ว่าบ่ไปน้ำดอก น้ำหนักน้ำดิวแล้วบ่ไปน้ำดอกขนาดนั้นวะ ผมว่าแล้วพี่น้องเอา
โอ้
อุ้ย
มากินน้ำดอก มากินหลอดจ้ะ กินเสร็จจ้ะกินปู
เอาไหมครับ
หนุ่ยก่อน
ว้าว
ตัวเป็นไง อู้ตัวเป็นไงพี่น้องจ้า
กินก็จะไม่กินเขาอีกเลยนี่พี่น้องผมนี่
แต่หนุ่ยกินเยอะทำไมไม่อ้วนวะ
เขากินเป็นเวลาเนาะ
เบอร์
แล้วเบียร์ล่ะไม่เป็นเวลาไหน ก็กินตื่นขึ้นมาก็กิน
ก็เป็นเวลา
เออก็เป็นเวลาแล้วก็ก่อนนอน
จะบอกว่า ไม่รู้นะ เป็นเพราะปลากินกาแฟดำหรือเปล่าลูก แต่ก่อนผมจะกินกาแฟเป็นน้ำตาลใส่น้ำตาลใส่ครีมบัดนี้ผมเปลี่ยนมาก กินเป็นกาแฟดำคือเก่า กินก็ไม่ได้กินทุกวันนะพี่น้องครับ ก็กินบางวันนะ
ทุกวันแหละ
เดี๋ยวน้ำเต็มเพื่อน
เอ้าก็มันก็ไม่ได้นั่นเนาะก็กินแบบเมื่อวันไหนที่ง่วงนอนก็กิน
บอกคือ ส่งให้กินยังไม่กิน ไปสื่อเขาเก็บ
ต้นมาไหม อาจจะเป็นเพราะปลากินกาแฟได้ บะทิงป่าเนี่ย
วัน ตื่นเช้ามาป้าทำมันให้กินหน่อยเลย
ใส่กุยแล้ว บอกเคยหรอกรถผมก่อนกินจะคว้างทำไมต้องใส่ผู้อื่น นี่เมียผมเป็น ครับป้าพรุ่งนี้จะรู้ผมนะ รถแบบจริงจังเลย สักพัก ป้า ตื่นเช้าทำนี่ให้กินหน่อยนะโอ้ ผมมาให้คนตื่นสอนน้ำพี่น้อง
ทำน้ำผึ้งไม่ใช่ มะนาวน้ำอุ่น
ทำได้อยากกินอะไรป้าทำได้ป้าพูดไปงั้นแหละ พอไปใส่คือเก่าพี่น้องเอ้ยบนความสนุกด้วยนะ
<laughs>
แต่ไม่ใช่ผมอยู่นี่ผมบอกปั๊ดใส่ลูกสาวที่หลุดเนี่ยไม่ใช่ผมอยู่อ่ะ
แค่นี้เฮ็ดให้เขากินแน่
ฟังเฮ้ยไม่ใช่ผม บอกเลย ต่างสีสันในบ้านพี่น้อง บ่ซีเรียสบ่เครียดกัน
เออ
มันคือลำบากค่ะ
แต่ก็กิน
มันเสียบเนาะกินปู
มือสิโลเข้ามาดีเลย เบ้บอกเด็ด มันลอย2 กิโลแล้วไหม
ต้องทำนะซื้อตาช่างมาให้แล้ว คันถ้าเจ้าเฮ็ดว่าได้คอยซื้อจะสั่งแบบลอยโลมาให้เจ้าสั่งบัดนี้ <laughs> นี่ไงเอาอยู่วะ ขึ้นอยาก
อืม
ได้กินเลยพี่น้องเลย ตั้งร้านน้องบ่ผิดหวังกินทุกอย่างอร่อย
อร่อย
แต่บางคนจะเอาไปดองบ่ปูเนี่ย เรืออ้วนวางไหน อ้วนว่าบางคนจะไปดองบ่
ไม่รู้อะ ไม่
ดองก็น่าจะอร่อยมันเพราะมันจืดเนี่ย เนาะ
หวาน
มันอร่อยเนาะ เคยกินแต่ปูดองปูเข้ม ไม่เคยกินปูเยอะเถอะ
แซ่บไหมวะ
หูบ่แซ่บเลยเบิดถาดใหญ่เนาะอลังการเลยนะ แนวมากินเบิด
ว้าหมดเลยเหรอ
เอามันกินยังไงเนี่ยกระดองมันนี่ลุง
ได้
กินบ่เป็น
มีมันอยู่นะ
กินยังไง
มือดิมันนะ
จกจกมันออกมา
นี่กระดองแม่นเบิด อันไหนมุ้ยมันลุงก็เสียเขาไว้
จบ อืม
มันสิบะ
อืม อืมมัน
มันไหม เนาะ
มันเยอะ ข้าวเหนียวสักบาทดิ
ว่าสมหยังหูป่ะ
ต้มยำ
สมเอิก สมแซ่บ
อ่า อืม
สมแซ่บสมเอิก กินตำหูมันบ่แล้วเขาเลยพี่น้องเขาบอกเขาเหนียวมากินน้ำ
ปาดมันปู
เก่งครับพี่น้องว่า
เตรียมแกงหน่อไม้ให้ก่อน
เอาไปดอก
ยานสามีหิวข้าวต่อ
ผมเอาไปดองขึ้นเสียบผมว่า เอาไหมลูก น้องจา <laughs> น้องจาว่าน้องจาแซ่บนะ เราเคยกินแต่ปูเค็มๆ เนาะ พี่น้องครับ สำหรับผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ฮิงเป็ดแซ่บเวอร์ แล้วก็น้องจ้าจ้าแชนแนลนะพี่น้องครับ ถ้าผู้ใดมักสนใจปูจืดเนาะพี่น้องเนาะ เอามาตำบักหุ่งนี่ ทักข้อความเพจไปหาเพจร้านโคตรแซ่บ สาขายโสธรได้เลยพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ผมกับหลานสาวขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ